สุดท้ายแมนยูต้องซื้อคนนี้แน่ๆเลยนะครับโอ้โห หวานเจี๊ยบหรือเปล่าฉะนั้นของรุยคอสตาประธานสโมสรเบนฟิก้ามั่นใจว่าแมนยูสุดท้ายแล้วเนี่ยจะควักเงิน หกสิบเก้า ล้านปอนด์ครับซิลตัวกอนซาโลรามอสไปร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากสื่อในโปรตุเกสรายงานบอกว่ารุยคอสตาประธานของเบนฟิก้ามั่นอกมั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมจ่าย หกสิบเก้า ล้านปอนด์ขอซื้อตัวกอนซาโลรามอสกองหน้าดาวรุ่งไปเสริมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ บอกเลยว่าหัวหอกวัย ยี่สิบสอง ปีอย่างรามอสผลงานดีเมื่อฤดูกาลที่เพิ่งจบไปครับยิงไป ยี่สิบเจ็ด ประตูกับ สิบสอง แอสซิสต์ถือว่าฟอร์มดีเลยจะบอกว่าแข้งรุ่นพี่อย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับเคยส่งเสียงชวนรุ่นน้องร่วมชาติเนี่ยให้ย้ายมาล่าตะข่ายในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดครับพร้อมเชื่อว่าจะกลายเป็นหนึ่งในสุดยอดนักเตะของโลกได้ในอนาคตอันใกล้รายงานล่าสุดตอนนี้บอกว่ารุยคอสตาประธานของเบนฟิก้าครับมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วแมนยูพร้อมจะยื่นข้อเสนอตามที่พวกเขาต้องการหลังบอกปัดข้อเสนอ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์จากทีมนิรนามไปก่อนหน้านี้ แมนยูเคยสอบถามเรื่องของกอนซาโลรามอสกับตอนเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ด้วยงบประมาณที่มันจำกัดทำให้ต้องไปยืมวอลส์เวคฮอสมาแทนในช่วงนั้นครับอืมต้องมาตามครับสุดท้ายแล้วแมนยูจะเอาจริงๆหรือเปล่าสำหรับกองหน้าตัวเป้าคนนี้สำหรับกอนซาโลรามอสจากเบนฟิก้านะครับหกสิบเก้า ล้านปอนด์ปีศาจแดงแมนยูว่ายังไงก็จัดมาหน่อยฮะจัดไปเลยครับวัยรุ่น